หลายครั้งชีวิตท่านอาจจะไม่เคยสนใจคริสตจักรเลย สนใจแต่ว่าฉันจะปลดหนี้บ้านฉันจะเป็นยังไง ชีวิตฉันจะเป็นไงเงินฉันจะพอไหมท่านไม่เคยมีส่วนร่วมในการรับใช้อะไรเลยในคริสตจักรไม่เคยสร้างคริสตจักรฝ่ายวิญญาณขึ้นมาเลย ไม่เคยสนใจในอะไรเกี่ยวกับการงานของพระเจ้า ท่านก็เลยมีมากแต่ก็ไม่เคยอิ่ม ขอบผลมาที่บ้านก็โดนเป่าทิ้งไปเสีย มีค่าจ้างก็ใส่ถุงก้นรูรั่วเพราะท่านสารวนอยู่กับเรื่องของตัวเอง มันก็ทำงานมากก็ได้น้อย กินก็ไม่อิ่ม นุ่งห่มก็ไม่เคยหายนุ่งห่ม ไม่เคยพอ พระเจ้าสั่งบอกจงพิจารณาดู สิ่งอะไรที่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนชีวิตของท่านเนี่ยพี่น้อง พระเจ้าไม่ได้สั่งให้ท่านทนนะ พระเจ้าสั่งให้ท่านสังเกตดู การไตร่ตรองใคร่ครวญอย่างจริงจัง พิจารณาอย่างรอบคอบและเอาใจใส่ พระเจ้าสั่งให้เราเมื่อเรามีเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดซ้ำๆสามีเราไม่เคยอยากมาเชื่อพระเจ้าเลย บ้านเราไม่เคยอยากใครมาอยากเป็นคริสเตียน การเงินเราไม่เคยดีขึ้นนะ ทำงานมากได้น้อย ไม่เคยมีความคืบหน้าหรือความก้าวหน้าบนชีวิตเรา พระคัมภีร์สั่งไตร่ตรองใคร่ครวญอย่างจริงจัง พิจารณาอย่างรอบคอบเอาใจใส่ทุกอย่างที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ ให้หยุด วางหัวใจลงกำหนดความคิดและสติปัญญาและท่าทีของตัวเองไปบนเรื่องไหนเรื่องหนึ่ง ตอนนี้พระคัมภีร์สั่งให้จดจ่อไปที่วิถีชีวิตของเขาว่าลองสังเกตดูไหมว่ามันไม่ปกติ นะครับไม่ใช่แค่คิดผ่านๆไม่ใช่แค่ทำกิจกรรมประจำสัปดาห์แต่นั่งลงและพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ถึงว่าชีวิตเรามันเป็นอย่างที่พระคัมภีร์ว่าหรือเปล่านะครับ